สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมานำเสนอวิธีการแกะสลักพัดแตงโมนะครับ ผลไม้สำหรับรับประทานนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนเริ่มนะครับ เราก็จะแกะในส่วนของก้านพัดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับด้านบนครับก็จะลบเหลี่ยมออกครับ ปาดโค้งๆให้ได้ลักษณะคล้ายๆกับทรงของพัดนะครับ จากนั้นเราก็จะมาแต่งทรงนิดนึงนะครับ เมื่อได้รูปทรงแล้วเราก็จะมาแกะลายด้านในนะครับ เวลาแกะลายด้านในก็จะทำเป็นกลีบนะครับเอียงมีดซ้ายขวาแล้วก็ปาดโค้งเข้าหากันนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับกลีบบัวนะครับ ต่อไปก็เซาะออกนะครับ แบบนี้ก็จะได้ก้านพัดชั้นที่1นะครับ ต่อไปก็เกลานิดนึงนะครับ แต่งทรงนอนมีดแล้วก็เซาะออกนะครับ ในส่วนที่เป็นเปลือกของแตงโมนะครับ เราก็จะปาดออกครับ นอนมีดแล้วก็ปาดออกนะครับ ในส่วนของเปลือกแตงโมนะครับ ที่เป็นสีเขียวๆอยู่ เราก็จะเกลาออกนะครับ เซาะออกครับ ตรงส่วนปลายพัดเราก็จะให้เห็นสีแดงๆออกมานะครับ ส่วนด้านที่เป็นโคนจับ ก็จะให้เหลือเปลือกขาวๆนิดนึงนะครับ เปลือกสีเขียวอ่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเซาะชั้นที่2นะครับ ทำก้านพัดชั้นที่2เอียงมีดซ้ายขวาแล้วก็ปาดเข้าหากันนะครับ เมื่อรอบแล้วก็นอนมีดแล้วก็เซาะออกครับ มือต้องเบานิดนึงนะครับ ต่อไปชั้นที่3ครับ เอียงมีดนะครับ แล้วก็ปาดเข้าหากันซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วก็เซาะออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของก้านพัดครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเส้นก้านพัดนะครับ เส้นตัวพัดครับ เอียงมีดแล้วก็ปาดเข้าหากันซ้ายขวานะครับ ทำเป็นเส้นในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แต่งทรง เอียงมีดแล้วปาดเข้าหากันซ้ายขวาครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บงานนะครับ ในส่วนของด้านในใบพัดนะครับ เราก็จะเอียงมีดแล้วก็ปาดเข้าหากันซ้ายขวานะครับ เราก็จะแต่งลายให้มีลวดลายนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้จะต้องมือเบาๆนิดนึงนะครับ เพราะแตงโมเป็นวัสดุค่อนข้างอ่อนนะครับ แล้วก็มีน้ำ เวลาเราแกะก็ต้องเบามือนิดนึงเพื่อไม่ให้แตงโมเขาช้ำมากนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการแกะสลักพัดแตงโมนะครับ ผลไม้สำหรับรับประทานนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ